5 เคล็ดลับ อายุ 107 ปีของ Julia Hawkins ครูรัฐเกษียณแบบ passive เปลี่ยนความคิดได้ชีวิตใหม่ครูรัฐก็มาให้ถึงแนวคิดในการใช้ชีวิตของ Julia Hawkins ว่าเธอใช้ชีวิตยังไงทำให้เธอมีอายุยืนยาวและมีสุขภาพที่ดีได้ 5 เคล็ดลับที่จูเลียใช้ในการดำเนินชีวิต เคล็ดลับแรกก็คือ ไม่หยุดอยู่กับที่ขยับตัวอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่จะเป็นนักวิ่ง จูเลียชอบปั่นจักรยานเป็นชีวิตจิตใจ เธอเพิ่งมาพบตัวเองว่าชอบวิ่งเมื่ออายุ100 ปี จะเห็นว่าจูเลียเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย ถ้าเรา ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอ เราก็มีสุขภาพที่ดีเหมือนกับจูเลียได้ เคล็ดลับที่ 2 จูเลียเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ถ้าเราไปสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆ จะทำให้เราเป็นโรคได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น โรคถุงลมโป่งพอง มะเร็งปอด เคล็ดลับที่ 3 ก็คือ มีกลุ่มเพื่อนชวนไปทำกิจกรรมร่วมกัน จูเลียชอบไปเที่ยวสนุกสนานร่วมกับเพื่อนๆ ไปออกกำลังกายบ้าง ไปเที่ยวตามชายทะเลบ้าง เคล็ดลับที่ 4 กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จูเลีย จะกินอาหารแบบธรรมชาติ อย่างเช่น กล้วย ซุปผัก ถั่วเปลือกแข็ง โยเกิร์ต และในแต่ละวันดื่มน้ำให้เพียงพอ เคล็ดลับที่ 5 จูเลียเป็นคนที่มีอารมณ์ดี มีความสุข ทำให้จิตใจของเธอเบิกบาน มีสมองที่ปลอดโปร่ง มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ถ้าอยากจะมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรง และมีชีวิตที่มีความสุข มีอายุยืนยาว ใช้ 5 เคล็ดลับนี้ในการดูแลชีวิตของเรานะคะ